โค้ชโอ้เผยเคล็ดลับดับชีพกระต่าย โค้ชโอมาริโอ ยูรอฟสกี้กุนซือของสโมสร เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดเผยเคล็ดลับหลังพาทีมเปิดบ้านชนะทีมแชมป์อย่าง บีจี ปทุมยูไนเต็ด 1-0 ในเกมสุดท้ายของศึกไทยลีก โดยกิเลนผยองดับฝันการเป็นแชมป์ไร้พ่าย หลังยัดเยียดความปราชัยนัดแรกของฤดูกาลให้ทัพเดอะแรบบิท 1-0 ในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก 2020-2021 นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่สนาม SCG Stadium เจ้าถิ่นกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับ 8 และลงเตะ 29 นัด มีอยู่ 44 คะแนน เปิดบ้านต้อนรับทีมแชมป์ประจำฤดูกาลอย่างเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่กำลังลุ้นทำสถิติเป็นแชมป์ไร้พ่าย เจ้าถิ่นกิเลนผยองเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยได้ในรอบ 6 เกม หลังบุกชนะสุพรรณบุรี FC ได้ 2-1 เกมนี้มีข่าวดีคือได้ลูคัสโฮชาแนวรับคนสำคัญกลับมายืนคุมเกมรับ นอกนั้นเป็นบรรดาตัวหลัก อาทิสมพรยศ สุพรปินัตตกาโพ วิรเทพป้อมพันธ์ ฉัตรมงคลทองคีรี วิลเลี่ยน ป๊อป และแดเลซึ่งเจ้าถิ่นก็มาได้ประตูชัยในนาทีที่ 42 จากการประสานงานกันของสองแนวรุกต่างชาติ อย่างแดเลกับวิลเลี่ยน ป๊อป ก่อนที่สุดท้ายจะมาจบที่วิลเลี่ยน ป๊อปยิงปั่นโค้งจากหน้ากรอบเขตโทษ โดยมาริโอได้เผยถึงเรื่องนี้ว่า อย่างแรกผมขอแสดงความยินดีกับ บีจี ปทุมที่คว้าแชมป์ไทยลีกไปครองได้อย่างยอดเยี่ยม ผมขอแสดงความยินดีกับท่านประธานปวิน เพราะผมเองก็เคยเล่นที่นั่นมาก่อน บีจี ปทุมอาจเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เคยมีมา ผมขอให้พวกเขาโชคดีกับการไปเล่น ACL อีกไม่กี่เดือนนี้ เรามีเวลา 1 สัปดาห์กับการเตรียมตัวสำหรับนัดนี้ วันนี้ที่เราชนะได้เป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ วันนี้สามารถนำแท็กติกที่เราเตรียมกันมามาตัดสินใจได้ถูกต้อง โดยเฉพาะจังหวะการเล่นเกมรับที่ทำให้เราเก็บ 3 แต้มได้ ต้องให้ Credit ทุกคน ปีนี้เราเอาชนะ บีจี ปทุมได้ทั้ง 2 นัด เกิดจากการทำงานหนักของทุกคน ที่เราชนะทั้งใน FA คัพและทำให้พวกเขาแพ้เป็นเกมแรกในลีกที่เราชนะได้ เพราะเราใจเย็นอดทนรอในการเล่นเกมรับ นัดนี้เป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แฟนๆอยากเข้ามาชม เราสามารถรับมือกับจุดแข็งของ บีจี ปทุม อย่างลูกเซตพีซ พวกเขาน่าจะเป็นทีมที่เล่นลูกเซตพีซที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาในไทยลีก เราโชคดีที่ได้ลูคาโทชากลับมาช่วยในจังหวะเซตพีซและเกมรับของเราไหลลื่นขึ้น กุนซือกิเลนผยองปิดท้าย